วันนี้มีรีวิวอีกแล้ว แต่ไม่ใช่ Godzilla แน่นอน มันต้องเป็น เฮ้ มีสายการบินอยู่ เรารู้จักทุกสายการบินไม่ว่าจะเป็น เอมิเรต เอยิปต์แอร์ อันนี้อะไรอะ คานตาสลิง P A พี ไอ เอ แล้วก็ Boeing รู้จักอะไรนี่ มีอันนี้ด้วยไทยแอร์เวย์หรือชื่อในภาษาไทยคือการบินไทยอยู่ตรงข้างล่างอยู่ตรงข้างอยู่ตรงข้างล่างของสวิส เดี๋ยวเราเรามาให้ดูกันว่ามันคืออะไรตึงเฮ้ยตรงนี้เท่ชอบตรงนี้เท่ นี่ก็คือ The World Major Airline Air Force One ใครรู้จัก Air Force One มั่ง เจ้า Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ของประธานาธิบดีของประเทศอเมริกา เรามาแกะกันว่ามันจะเป็นยังไงอ่าอยู่ไหน Air Force One เทออกมา กว่าชิ้นส่วนมันจะหลุด นี่ Air Force One อันนี้เราสั่งอันนี้มันมาถึงตั้งแต่วันอังคารแล้วแต่ว่าเอามารีวิววันนี้เพราะว่าให้ทุกคนได้ดูความอลังการของเครื่องบิน นี่คือ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด Air Force One เหมือนกันแบบ Antonov เลย เอ้ย นี่คือล้อ เดี๋ยวขอประกบล้อก่อนอ่ะฮะ เดี๋ยวเราจะมาประกบล้อกันป่ะเปลี่ยนสถานที่มั่ง นี่ก็คือเจ้า Air Force One มันสวยมากนะเนี่ยลำเนี้ย นี่ อันนี้คือธงของประเทศอเมริกาโฟกัส นี่เป็นแบบนี้ธงของอเมริกา นี่ใครเคยไปอเมริกามามั่ง บอกเราด้วย แล้วเวลาไปอเมริกาอย่าบอกนะว่า เจอเจ้าลำนี้อ่ะฮะเรามาประกอบล้อกัน เราจะเอาแบบง่ายๆง่ายๆอ่าฮะ อันนี้ก็จะเป็นล้อ ล้อหน้า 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 นี่ล้อหน้า ล้อหน้าประกอบ นี่คือล้อหน้าใส่มันไปเลยนะฮะ ล้อหน้า นี่ใส่ง่ายมาก อ่าฮะ นี่คือล้ออันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ใส่ได้หมด อือหือ นี่ก็ได้ล้ออันต่อไป นี่ก็ใส่ให้หมดเลย แต่ก่อนน่ะ ที่รีวิว Antonov ไป คือเขาไม่ได้ใส่ล้อให้นะ เราใส่เอง เราใส่ไปแล้ว เออ เราใส่ไปแล้ว นึกว่าเขาใส่เอง เราใส่ไปแล้ว นี่ก็ นี่ต่อล้อ แล้วก็คัน แล้วก็ล้อที่ห้า ล้อนี้อ่ะฮะ เหมือนล้อมันจะหมุนได้เหมือน Antonov Airline นะ อือฮะเท่านี้ Air Force One ของเราก็ ล้อหลุด อ่ะ โอ้โห ล้อนี้มันต่อยากอะ่ะ ถ้ามันหักขึ้นมานะ จบกัน ได้แล้ว Air Force One ของเราก็ต่อล้อเสร็จเรียบร้อย นี่คือมัน มันมีความแปลกๆจากไอตัวแอนโทนอฟมากนะเนี่ย วิว บิน บิน อ่ะตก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 ไอ้ยัก เรามาประกอบฐานกันต่อ ฐานนี่ประกอบง่ายมาก เดี๋ยว มันประกอบง่ายมากนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวมันโดนแป๊บนึง
ฐานของ Air Force One นี่ มันประกอบง่ายมากนะเนี่ย เอ่อ เสียงดังกึกนี่คือประกอบฐาน เรามีคนมาช่วยประกอบ เอ มันจะใส่ยังไงดีนะ
ไม่ใช่ดิมันก็มีล็อกไม่ใช่หรอ
อืม แล้วมันจะใส่ยังไงดี เอ
มันติดล้อใช่ไหม
เดี๋ยวขอใส่ก่อน และแล้ว Air Force One ของเราก็เสร็จเรียบร้อย ซื้อมาที่เดียวกับ Antonov เอ เอ็น สองสองห้า ก็คือ ซื้อจำไม่ได้ละ มาตั้งแต่เดือนที่แล้ว ตอนนี้ สองพันยี่สิบสาม นะ ที่เราอัด Antonov ไปก็ปี สองพันยี่สิบสอง อ่ะ เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้า ถ้ามีลำไหนมาก็เดี๋ยวลงคลิปอีก โอเค ไปละ